ถวายความเคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตรงหน้าวันนี้ ยกอกอึ๊บ
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย และยังทรงเป็นเสด็จเตี่ยของนักเรียนนายเรือทุกคน โรงเรียนนายเรือ เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีสถานที่ตั้งครั้งแรกอยู่ที่สวนนันทอุทยาน และใช้เรือหลวงมูลทาวสิทธิสวัสดิ์ เรือปืนชั้นเรือพาลีรั้งทวีป และเรือสุครีบคลองเมือง สำหรับฝึกหัดศึกษา ซึ่งโรงเรียนนายเรือยังมีสถานที่เรียนแบบชั่วคราว และการเรียนการสอนยังต้องพึ่งพาชาวต่างชาติ ทำให้ยังขาดทักษะความรู้ทางวิชาการ และวิชาชีพทหารเรือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรส ซึ่งในขณะนั้นทรงพระชนมายุได้ สิบสาม พรรษา เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือ ณ ประเทศอังกฤษ พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ซึ่งในขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยศักดิ์เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ โดยได้เสด็จออกจากกรุงเทพมหานคร โดยเรือหลวงมกุฎราชกุมารลำที่หนึ่งไปยังสิงคโปร์ ต่อจากนั้นได้ทรงโดยสารเรือเมชื่อออเดเบิร์ต และเสด็จโดยทางรถไฟไปยังกรุงปารีสและลอนดอนตามลำดับ ครั้นเมื่อเข้าศึกษาในโรงเรียนในเรืออังกฤษจะต้องฝึกหัดศึกษาหลับนอนอยู่ในเรือประมาณ สามถึงสี่ เทอม เมื่อสอบความรู้ได้แล้วจะมีฐานะเป็นนักเรียนทำการในเรือ หรือมิดชิปแมน ซึ่งเสด็จในกรมทรงเป็นนักเรียนในเรือคนแรกแห่งสยาม และในเวลาต่อมาต้องทำการฝึกในเรือรบประจำกองเรือต่างๆอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี และก็จะทำการสอบเพื่อเป็นนายเรือตรี ต่อจากนั้นศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยทหารเรือ โรงเรียนปืนใหญ่ และโรงเรียนตอร์ปิโด จนได้เลื่อนยศเป็นเรือเอกเท่ากับนายทหารรุ่นเดียวกัน เมื่อเสด็จในกรมทรงเป็นนักเรียนทำการในเรือในราชนาวีอังกฤษทรงเล่าว่า เมื่อเป็นนักเรียนทำการในเรือในราชนาวีอังกฤษได้มีโอกาสขึ้นทำการปราบจลาจลที่เกาะครีตที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นเวลาราวสามเดือน ต้องนอนกลางดิน กินกลางทราย หนาวก็หนาว ในสนามรบต้องนอนกับศพที่ตายใหม่ๆ และบางคราวซ้ำยังอดอาหาร ต้องจับหอยทากมาเสวยกับหัวหอม ศพที่ถูกยิงที่ท้อง นับว่าเหม็นร้ายกาจมาก ถึงจะเป็นศพตายใหม่ๆก็ตาม รวมเวลาที่เสด็จในกรมทรงศึกษาอยู่ในราชนาวีอังกฤษ หก ปีเศษ ในขณะที่เสด็จในกรมทรงเป็นนักเรียนนายเรืออยู่ที่ประเทศอังกฤษนั้น ประจวบกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก เสด็จในกรมทรงขอลาทางโรงเรียนมารับเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถโดยเข้าร่วมกระบวนเสด็จที่เกาะลังกาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับตำแหน่งนักเรียนนายเรือในเรือพระที่นั่งมหาจักรีภายใต้การบังคับบัญชาของผู้บัญชาการเรือและได้ทรงถือท้ายเรือพระที่นั่งมหาจักรีด้วยพระองค์เองเพื่อทรงแสดงความสามารถให้ปรากฏแก่พระเนตรสมเด็จพระบรมชนกนาถ นอกจากนั้นในลายพระราชทเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ได้กล่าวถึงเสด็จในกรมความว่า ในเวลาที่เขียนหนังสืออยู่นี้ อาภากรกับหลวงสุนทรมาถึง อาภากรโตขึ้นมากและขาวขึ้น เขาแต่งตัวมิดชิปแมนมาพร้อมแล้ว ฉันได้มอบให้อยู่ในบังคับกัปตันเป็นสิทธิ์ขาด เว้นแต่วันนี้เขาอนุญาตให้มากินข้าวกับฉันวันหนึ่ง เมื่อเสด็จในกรมเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในเรือพระที่นั่งมหาจักรีแล้ว สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงมีพระราชปรารภเกี่ยวกับเสด็จในกรมว่า ชายอาภากรนั้นอัธยาศัยเป็นคนซื่อมาแต่เดิมเป็นผู้ที่สมควรแก่วิชาที่เรียนอยู่แล้วไม่เป็นคนที่มีอัธยาศัยที่จะใช้ฝีปากได้ในกิจการพลเรือน แต่ถ้าเป็นการในหน้าที่อันเดียวซึ่งชำนาญ คงจะมั่นคงในทางนั้นและตรงไปตรงมาการที่ได้พบคราวนี้นับว่าอัธยาศัยดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก เมื่อพระองค์ได้ตามเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถ ไปในเรือพระที่นั่งจนถึงประเทศอังกฤษแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงศึกษาวิชาการทหารเรือต่อไป หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนในเรืออังกฤษแล้วก็เสด็จกลับประเทศไทยเข้ารับราชการในกรมทหารเรือและทรงมีพระกรุณาธิคุณด้านต่างๆเป็นอย่างมากต่อการวางรากฐานของกองทัพเรือ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบแปด พลเรือตรีพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รองผู้บัญชาการกรมทหารเรือทรงรับตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรืออีกตำแหน่งหนึ่ง พระองค์ทรงมีจุดประสงค์อันแรงกล้าที่จะฝึกให้ทหารเรือไทยเดินเรือทะเลได้อย่างชาวต่างประเทศและสามารถทำการรบทางเรือได้ พระองค์ได้แก้ไขปรับปรุงระเบียบการในโรงเรียนนายเรือ ทรงเป็นครูสอนนักเรียนนายเรือและริเริ่มการใช้ระบบการปกครองบังคับบัญชาตามระเบียบการปกครองในเรือรบ คือการแบ่งให้นักเรียนชั้นสูงบังคับบัญชารองลงมา นอกจากนี้ยังทรงจัดเพิ่มวิชาสำคัญสำหรับชาวเรือขึ้นเพื่อให้สำเร็จการศึกษาสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้ คือวิชาดาราศาสตร์ ตรีโกณมิติ อุทกศาสตร์ เดินเรือ การเรือ แผนที่ เรขาคณิต พีชคณิต และภาษาอังกฤษ ในการจัดหลักสูตรใหม่ครั้งนี้ โดยปรากฏว่าพลเรือโทพระยาราชวังสรรค์หรือศรีกมลนาวิน ซึ่งสอบไล่ได้แล้วแต่สมัครใจที่จะกลับเข้ามาเรียนหลักสูตรใหม่นี้เพียงคนเดียว จึงได้มีโอกาสเรียนกับพระองค์ตัวต่อตัว โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งปีจบหลักสูตรใหม่ และต่อมาในวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเพื่อทรงเปิดโรงเรียนนายเรือกับได้ลงลายพระราชเลขาในสมุดเยี่ยมของโรงเรียน เป็นข้อความประวัติศาสตร์ว่า วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราจุฬาลงกรณ์ปร ได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้วจะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า การเสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงเรียนนายเรือในครั้งนั้นถือเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์การทหารเรือสยาม อย่างราชเกียรติยศและภาระหน้าที่ของทหารเรือตั้งแต่นั้น ในช่วงเปิดโรงเรียนนายเรือยุคแรกมีการตีพิมพ์ตำราเล่มแรกคือตำราว่าด้วยการเชือกเสาเพลาใบของพระองค์เจ้าวิบูลย์พันธ์รังสีผู้บังคับการโรงเรียนนายเรือซึ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และแบบฝึกหัดและข้อบังคับสำหรับเรือกันเชียง รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และวิชาเดินเรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทั้งสองเล่มนี้เขียนโดยพระยาราชวังสรรค์หรือศรีกมลนาวิน โดยเรียบเรียงขึ้นตามที่เสด็จในกรมทรงสอนไว้เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ ครั้นหลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเปิดโรงเรียนนายเรือประมาณสองเดือน ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบหก นายพลเรือตรีกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงนำนักเรียนในเรือออกฝึกภาคทะเลต่างประเทศครั้งแรกโดยทรงเป็นผู้บังคับการเรือหลวงมกุฎราชกุมารลำที่หนึ่ง และมีคนประจำเรือทั้งหมดเป็นคนไทย ส่วนหนึ่งเป็นนายทหารและครูอาจารย์จากโรงเรียนในเรือและมีนักเรียนในเรือและนักเรียนนายช่างกลทั้งห้าชั้นจำนวนหนึ่งร้อยนายเศษทำหน้าที่เป็นคนประจำเรือ โดยเดินทางไปประเทศสิงคโปร์และเกาะชวามีการเปลี่ยนสีเรือจากสีขาวเป็นสีหมอกขณะจอดเรือที่สิงคโปร์การฝึกยุทธวิธีการรบตามแบบสากลและการทำพิธีข้ามเส้นอิเควเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นการอวดธงราชนาวีในต่างประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และนับเป็นเกียรติแก่ทหารเรือไทยเพราะย่อมทราบกันทั่วไปว่าชาติที่เป็นเอกราชเท่านั้น จึงจะมีธงราชนาวีของตนเองได้ ทำให้การทหารเรือของไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ ตลอดเส้นทางในการเดินเรือในครั้งนี้ เสด็จในกรม ทรงดูแลการฝึกนักเรียนในเรือด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดทรงแสดงให้เห็นถึงพระสติปัญญาและพระปรีชาสามารถในการบังคับเรือของพระองค์เมื่อเจอพายุทรงพาลูกเรือฝ่าไปได้โดยปลอดภัย และสิ่งสำคัญที่สุด คือพระองค์ทรงให้ความมั่นใจแก่นักเรียนในเรือและนายทหารเรือไทยว่าคนไทยก็มีความสามารถในการเดินเรือในทะเลลึกได้โดยไม่ต้องพึ่งพาชาวต่างประเทศต่อไป นอกจากนี้เสด็จในกรมทรงนิพนธ์เพลงปลุกใจให้นักเรียนในเรือร้องเมื่อเข้าแถวสวดมนต์ไหว้พระตอนค่ำและเวลาเดินทางไกลได้แก่ เพลงดอกประดู่เพลงเดินหน้าและเพลงดาบของชาติ โดยเพลงดอกประดู่ทรงนิพนธ์ทั้งเนื้อร้องและทำนอง ในส่วนทำนองนั้นแม้มีต้นเค้าจากเพลง Auld Lang Syne และเพลง Coming to the Line แต่หลายตอนทรงนิพนธ์ขึ้นใหม่ จึงแตกต่างจากทั้งสองเพลง ส่วนเนื้อร้องนั้นจากชีวิตของทหารเรือ จากประสบการณ์ของพระองค์ที่ทรงนำทหารออกฝึกภาคทะเล และแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง ตลอดระยะเวลากรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทรงพัฒนากิจการโรงเรียนในเรือในทุกด้าน พระองค์ทรงทุ่มเทสั่งสอนดูแลนักเรียนในเรือด้วยพระองค์เอง ด้วยความเอาพระทัยใส่อย่างจริงจังและเป็นกันเอง โดยเสด็จในกรมท่านโปรดให้เรียกท่านว่าเสด็จเตี่ย และทรงเรียกแทนพระองค์ว่าเตี่ย ทรงถือว่านักเรียนนายเรือเป็นลูกของท่านทุกคน โดยทรงวางรากฐาน และพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนนายเรือในการสร้างนักเรียนนายเรือให้จบเป็นนายทหารเรือที่มีความสามารถทำการเดินเรือทดแทนนายทหารเรือต่างประเทศได้สำเร็จ สามารถนำเรือหลวงออกทะเลไปอวดธงได้ทั่วโลก และทรงเป็นแบบอย่างของนายทหารเรือที่มีจิตวิญญาณของชาวเรือและนักรบทางเรือที่แท้จริง บังเกิดเป็น พลังศรัทธาเสด็จเตี่ยของนักเรียนนายเรือ ส่งผลให้นักเรียนนายเรือทุกคนเคารพรัก ภาคภูมิใจ และยึดถือเป็นปณิธานสูงสุดในการก้าวเข้ามาสู่การเป็นนายทหารเรือแห่งราชนาวีไทย
สำหรับสู่ ภัยรี ภัยชาติเรานา ภัยมิตรภัยเมียให้ ลูกและ ชาติไทย